ปูดำอาจจะปูดำแล้วจะจับปูดำจับปูดำแล้วจะจึ๊ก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  วันพูกจะปีกแล้วจ้ะ ฮะมันมาเอวเนอะ มันจะไปดื้อเนอะตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยมันนะอาปากหัวเราะอะตุ้ยนุ้ยเอ้ย อะตุ้ยนุ้ยเอ้ย อายา จะกินแล้วกำเนี้ย ลืมน้ำลายออกออกแต่ เอายิ้มหน่อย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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เดี๋ยว หิวแล้วตาต่ำแล้ว
หิวแล้วกำเนี้ยเริ่มจูบปากแล้ว
ตาแดงแล้ว
ปู ปูปูปู ถ้าเป็นหน้าฝนจะบอกว่าฝนจะตกปุ๊บปุ๊บปู ลืมน้ำลายออกว่ะ
กินน้ำลายแล้วกินน้ำลายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย เออเออ
หิวแล้วนะ จะกินแล้วนะ คนอย่างจะได้นะกินเกี้ยวปากเกี้ยวเคี้ยว
น้ำตาเต็มเบ้าเลย